Ally has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Defeated. Double kill.
ตายนะอย่างนี้ เขาน่าจะโดนระเบิดผมตายนะ ตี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  หนึ่งหนึ่งสองสามสี่
I'm crazy. My God, catch me if you can.
No skin ฟาร์มบนเหมือนเดิมนะ
Need for speed.
ฟาร์มไอตัวตุ่นเหมือนเดิม ไม่ได้เลยผมไม่ไปยุ่งกลางเลยนะ แบบนี้เห็นไหมผมรับกลางเรียนาสี่นะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อันนี้เขาเดินก่อนนะ เราน่าจะเสียเปรียบหน่อยนะ
ยังไม่เกิด โจมตี
ผมโดนดักนะแบบนี้
Dragon ยังไม่เกิด
เห็นไหม
Dragon and Slayer have appeared.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
นะเขาดัก
รวมตัว
เขาเดินก่อนเราเสียเปรียบอยู่แล้วนะอย่างนี้ ไม่ค่อยเล่นนะ นี่เราเปิดได้นะดู
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เอาคนก่อนนะเอาคนก่อนนะคนดู
An ally has been defeated.
จิ้มได้นะเอาได้
An enemy has been defeated.
ไม่อยากจะเชื่อ
ผมไม่อยากรีบนะเอาจริงๆ มันเล่นยากนะแบบเมื่อกี้มันมี skill แค่ skill เดียวอะแบบหนีอะแค่ตัวกิ้งตัวเดียวอะ
Abyssal Dragon ให้ที โจมตี Abyssal Dragon
เคลียร์เร็วเลยนะ เดี๋ยวเราถอยเลยเราถอยเรารอ late game เราเล่นสบายๆนะ ไม่ต้องรีบนะไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร่งเกมนะ
I've got a need for speed.
ผมว่า late ยังไงก็ชนะนะ
All right.
ผมเดินซ่าเลยนะ
โจมตี แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
late ยังไงก็ชนะมีทั้งลอเรียวมีทั้งอะไรเต็มไปหมดเลย
Outfox a fox.
An enemy has been defeated.
Watch your head!
แค่ยืนยิงเฉยๆอะ ผมไม่สน
An ally has been defeated.
กิ้งนี่คือแบบผมต้องเอาไว้ใช้แบบ
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
ป้อมเลนกลางของเรา
An ally has been defeated.
ถูกโจมตี
Double kill.
นี้ผมก็วัดใจนะ จริงๆก็โลกนะ ในใจโลกนะ
Been destroyed.
แบตจะหมด
All right.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อุ้ย
Have defeated.
ต้องให้เรา
Double kill.
มาเคลียร์แต่เราก็
ระวัง Dark Slayer ให้ที buff ฟ้าศัตรู
เพิ่งเกิดแต่จริงๆเราก็ควรมาแหละแต่มันไม่ควรแบบ
ยังไม่เกิด
เป็นแบบเนี้ย
Explosive! To the fastest go the spoils.
Slayer has been
ผมค่อยวาร์ปขึ้นไปข้างบนนะ เคลียร์อีกเว็บนึง
เจ๋งแจ๋ว
Nice assisting.
ป้อมเลนมังกรของเรา
เอาป้อมนะ ผมต้องการเอาป้อม
Your team has destroyed a tower.
กี้มันฆ่าผมนะ ไหลไหลไหลต่อได้นะ ไหลต่อได้นะ ไหลต่อได้ ผมตีป้อมนะ
An enemy has been defeated. Team has destroyed.
ได้อีกป้อมนึงนะ ต่อเลยต่อเลยต่อเลย ผมมาแล้วครับ ตายนะอย่างนี้
Double kill.
ตายเลย ชิวๆนะผมเล่นเรื่อยๆ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
You have defeated an enemy.
เอาป้อมต่อนะ บทมันจะไหลก็ไหลประมาณนี้เลย
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ฟุกๆนะ
Your team has destroyed a tower.
ได้บนได้กลางอีกแล้วแบบนี้
Has destroyed a tower.
กิ้งออกมาก่อนนะทำจังหวะนะผมไม่ค่อยรีบนะ ไม่ได้เราก็ถอยนะเรามีแวนการ์ดเข้าข้างบนอีก
ระวัง Dark Slayer ให้ที ระวัง Dark Slayer ให้ที
จริงๆเราถอยมาเอา dark ได้
โจมตี
เล่นเลยแล้วกัน แต่หลักความเป็นจริงเราต้องถอยมาเอา dark นะเพราะว่าแบบนี้เราก็ขึ้นเขาไม่ได้หรอกเขามี5คนอะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที ถอย
นะ
โจมตี Dark Slayer
อยากขึ้นกันไงอยากขึ้นกันไง
Dark Slayer has been defeated.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
นี่เก่งหลบนะให้มันโดนไฟผมนะ ว้าว ไปบวกนะผมมีบูอยู่แล้วนะเอาบูหมดแล้ว
Nice assist.
ปิดไอริ
An enemy has been defeated.
ช่วยดู ลอเรียว
เขาน่าจะโดนระเบิดผมตายนะ
You have defeated an enemy.
ทำไมไม่มีคนดูเว็บกลางเลยอะ บวกกันอย่างเดียว
Never try to outfox a fox.
ผมจะเน้นป้อมนะ ไม่ค่อยสนเท่าไหร่นะ
Your team has destroyed a tower.
เขาอยากฆ่ากันฆ่าตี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  หนึ่งหนึ่งสองสามสี่
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว
ด้านได้ไออดนะคนดู
จะถูกปล่อยมายังเลน
Team has destroyed a tower.
กลาง
เกมไวอีสปอร์ต
An ally has been defeated.
เพื่อนเขาบวกกันไปนะผมไม่สนนะ
Creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Legendary!
ยกนิ้วให้เลย
Double kill!
ยกนิ้วให้เลย
โอ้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 
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
โอ้
You have been defeated.
ตายโง่นะเยอะตายโง่
ถอย
ตายโง่เกิน
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
ทีมเราเล่นกันโหดอยู่นะ ยกเว้นนายทิวนะ นายทิวล้อเลี้ยวข้างล่างนะ ตายเยอะนะ ดอเรียเป็นตัวที่เล่นลำบากเล่นด้วยลำบากนะ มันต้องเป็นแบบว่าตัวโชว์อะแบบเขาต้องโชว์คนเดียว
สวย
เขาเล่นกับเพื่อนลำบากนะเขาต้องโชว์ให้เพื่อนเล่นอะ คู่บนเราชนะขาดหมายถึงว่าคู่ตีรี่กับแก๊กนะเล่นดีมาก น่าจะผมน่าจะเดินไปไม่ทันตีบ้านนะบ้านแตกก่อน ดูคลิปใหญ่เข้า
Ally has been defeated. You have defeated an enemy.
เช
Victory!
ชนะไปชิวๆนะคนดูกลับมาขึ้น Overlord เหมือนเดิมนะ เดี๋ยวน่าจะมีอีกคนหนึ่งมาเล่นด้วยนะเป็นพี่บอยนะเล่น support ตัวอ้วนนะตัวจริงตัวอ้วนนะ ตัวที่เล่นก็อ้วนเหมือนกันนะชอบเล่นตัวอ้วนๆนะไม่เข้าใจ ผมได้อันดับ3นะน่าจะเป็น